ทางขึ้นลงด้วย
งี้
ไม่ใช่ทางเข้าด้วยนะ วี อันนี้อะไรอ่ะยำเหรอเมี่ยงคำ วี
เจด้วย
โอ้ของกินเยอะมากเลย
มีซื้อกลับไปกินบ้านเยอะเลยเนี่ย
เอานี้ไหมของทอดก่อนไหม
เปียะ
บะหมี่อันนี้บะหมี่หมูแดงเหรอโอ้
มีโต๊ะว่างอยู่นะกินก่อนไหมแล้วค่อยนี่พี่เนี้ย
ของหวาน ฮะเอาไหนก่อนอ่ะ
มีโต๊ะว่างอยู่นะ
ได้นะ
น่าจะคนน้อยลงเพราะว่า
หิวยัง เดี๋ยวกินบะหมี่ก่อนไหมหรือว่ายังไงหรือจะกินรองท้องหรือจะอะไร บะหมี่หมูแดงครับ อร่อยมาก เยอะด้วยนะ ไม่ใช่น้อยนะ ชามใหญ่ หมูแดงหมูสับ ของเต้าหู้ทอด โอเคมากรสชาติรสชาติโอเคมากเลย ใครมาต้องลองนะครับ มีน้ำผลไม้ โค้ก
โอ้โห กำลังผัดกันร้อนๆเลยทำอะไรกินคะวันนี้
ดูครับ
เสียงดังฟังชัดผัดปลาเค็มเจ
โอ๊ตมิล
ไทยนะคะเพราะก็จะมีเป็นโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับนะคะคุณลูกค้าที่ซื้อเป็นผงปรุงรสก็ของตาฟ้าไทยหรือว่าจะซื้อเป็นขนม
ไอติมถ้วยละยี่สิบ
อันนี้
สามถ้วยห้าสิบ
ซื้อครบร้อยแปดสิบเก้ามีอีกมี
มีบ้าบิ่นด้วย
ซื้อครบร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ชามกระเบื้อง
ขอบคุณครับ
นะคะจะได้เป็นชามกระเบื้องลายสวยๆนะคะแบบเอาไว้ในช่วงเทศกาลเจนะคะสามารถที่จะเล็กหนึ่งห้ากรัมนะคะเริ่มต้นที่ราคาสิบเอ็ดบาทนะคะแล้วก็นะคะมี
ไหนมิ ขนมจีนขนมจีนขนมจีนด้วย
ประกอบการ
ขนมจีนด้วย ใส่ไหมจะใส่ไหม
นะคะหรือว่าจะเป็นอะไรเล็กนะคะผม
ดูดิ ขนมเปี๊ยะ เต็มเลย กะหรี่ปั๊บก็มี ล้วนๆเลยล้วนๆเลยร้านนี้ล้วนๆ ทำกันสดๆเลยตรงนี้เลย กว่าจะได้ ตุ๊บตับเราแปะ ดูคน คนเยอะมากเลย ตะโก้ อันนี้ขนมขนม เดี๋ยวนี้ทำได้ทุกอย่างแล้ว เกี๊ยวทอด นี่ไงสั่งได้ได้ไงในถุง กันชาย เอ่อกันชาย กันชาย เหลือเรืองรองอ๋อตรงนี้ก็มีที่นั่งเหมือนกันอันนี้เป็น ข้าวราดแกง กระเพาะปลาเหรอ ก๋วยจั๊บอันนี้ก๋วยจั๊บ อืม ขนมตาลเมืองเบส อุ้ยนี่ก็น่ากินอ่ะ อืม ดูดิ ผักดอง มันจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมา กินเกี๊ยวทอดอยู่ อร่อยมาก ถ้าของอร่อยไม่ใช่ของน่ากิน น้ำ ลูกจีน รวม ข้าวแตน ถั่วแผ่น เตาปิ้ง สังขยาปลาตั้งโกสังขยา เกี๊ยว พี่อุ้ย ขนมจีบเจอุ้ยอุ้ย มันจะโรยงาใช่ปะ โรยงาแล้วก็ มะพร้าว แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิใช่ปะ เหมือนโซนเจจะถึงตรงแค่แยกเฉลิมบุรีนะ โซนนู้นก็น่าจะเป็นของอาหารเยาวราชปกติ ไอติม โอ้ อ๋อ สวัสดีครับ
น่าเกลียดมาก
อยากลูกค้า
บูธไวตามิล
ใจเลยว่า
ใช่สายของเราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็แพงแล้วก็มีความยาวเท่าไหร่นะ
ไม่ถึงว่าทำ แสดงว่าให้พนักงานหยุดพักเหรอ
สองมือโอ้โห
ให้พนักงานหยุดพัก
ยาวถึง
ไม่ได้กินไม่เจ
เลย ใครค่ะชอบที่แบบว่า อาจจะตั้งแคมป์นะคะหรือว่าใช้ชีวิตที่แบบว่าไม่ต้องซื้อสามขวดดีกว่าก็ร้อยสามสิบห้าบาท
อ่า ปิ้งย่าง เท่าไหร่ ร้อยสามสิบห้าบาทถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ชอบแบบ
ใช่
โซนนี้จะเป็น
กางเต็นท์ตั้งแคมป์นะคะชอบปิ้ง
ค่ะ
ของแบรนด์นะ
ย่างนะคะ
อ่า
และแบบว่าโอ้ยอยากจะได้แบบความสะดวกสบายก็แนะนำเลยนะคะ
ค่ะ ใช่
สามกระป๋องร้อยสามสิบห้าบาท
เปิดแล้วมังกร
โค้กไวตามิลฮะ
เปิดไฟแล้วมังกร
ค่ะ
ค่ะคุณพลอยค่ะเขามีแคมเปญ
ค่ะ
ฟ้าไทยซันไลน์นะครับ
นะตลอดนะถึงแซ่บเลยค่ะกับ
ผัก วีจีเลิฟคืออะไรอ่ะ อาหารสำเร็จรูปเหรอ อ๋อ อันนี้มาม่า
เรานะคะว่าของเรามีเมตตาหรือไม่
ใช่ค่ะกำลัง
แยกโซนแยกฝั่ง
ใช่
มาม่าเจครับมีทั้งกระป๋องมีทั้งซองแพ็คเล็กแพ็คใหญ่เต็มเลย
นอกจากนี้แล้วนะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่า
เด็กสมบูรณ์
เราเรา
อสร
ถ้าใครสังเกตที่หน้าบูธนะคะก็จะเห็น
ครับ
สาม
เอ
ใช่ค่ะก็จะมีขนาดสี่กิโลกรัมค่ะสิบกิโลกรัมสิบห้ากิโลกรัมและไซส์ใหญ่นะคะสี่สิบแปดกิโลกรัมนะ
ฮะ
ค่ะ
คะก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะใกล้บ้านคุณกับแอปพลิเคชันค่ะกับ โอ อาร์ แอลนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้นมากๆเลยนะคะที่ วันนี้มีโปรโมชั่นนะคะแล้วก็มีตัวสนุกนะคะมาแจกของรางวัลให้กับชาวเยาวราชด้วยนะคะ
กิจกรรมจัดเต็มมาก
ค่ะ
โอ้โห
ครึ่งนาทีหนูก็คือหมดของไปเลยนะของสาม
นี่กองอำนวยการ
ใช่แล้วเพราะว่าบูธกิจกรรมของเราค่ะคุณรู้ไหมว่าเรา
ถ่ายไกลๆมันถึงจะเป็นมังกร
หืม
แล้วมันในนี้มันไม่เข้าเป็น
เอออำลาไปด้วยประมาณนี้ครับ งานก็อยู่ประมาณนี้แหละของกินเยอะนะ ใครมาก็แวะมาชิมกันได้ครับสวัสดีครับ